พระองค์เถิด เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ ที่มีต่อเรานั้นใหญ่หลวง และความสัตย์สุจริตของพระเจ้าดำรงเป็นนิจ จงสรรเสริญพระเจ้าเถิด ถวายเพลงความรักเป็นสายสัมพันธ์
ขอพระเกียรติ ขอเราที่จะ สงบใจค่ะ กันนะคะ สาธุการข้าแต่พระเจ้า พระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ พระเจ้าผู้ทรงความรักมั่นคง พระเมตตา พระกรุณาของพระองค์มีมาถึงมนุษยชาติเสมอมา พระเจ้าพระบิดาขอบคุณพระองค์ในโอกาสพิเศษอีกครั้งหนึ่ง ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายได้มีโอกาสนมัสการพระเจ้าเนื่องในพิธีจบหลักสูตรของนักเรียนชั้นม.3 และม.6 ในปีการศึกษา 2555 ขอขอบคุณพระเจ้าที่วันเวลาได้ผ่านไป และได้พิสูจน์ว่านักเรียนเหล่านี้เป็นลูกศิษย์ของศรีธรรมราชศึกษา และขอบคุณพระเจ้าที่ทุกคนได้มีจิตสำนึกในการคิดถึงพระคุณและความรักของพระองค์ เข้ามาอยู่ที่นี่ด้วยความถ่อมใจ ด้วยความรัก ด้วยความเคารพยำเกรงต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพระองค์ขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าแห่งความรัก ทรงพระเมตตา ทรงพระกรุณา ทรงอภัยไม่มีที่สิ้นสุด ถึงแม้ว่าหลายครั้งหลายคราวที่ข้าพระองค์ทั้งหลายไม่ได้ยำเกรงพระองค์ ไม่ได้ไว้วางใจพระองค์ และพึ่งพาตนเอง และทำผิดกระทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องต่อน้ำ